นายกปลื้มประชาชนพอใจคนละครึ่งเฟส 4 บรรเทาความเดือดร้อน นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความยินดีที่ประชาชนพอใจในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่กระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้จริงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีการเปิดโครงการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 มีประชาชนกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แล้วกว่า 24.67 ล้านราย จากจำนวนผู้ใช้โครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวนกว่า 26.35 ล้านราย และมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 จำนวนกว่า 1.33 ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ประกอบการรายใหม่อยู่ที่ 205 ราย สำหรับในวันนี้เป็นวันแรกที่มีประชาชนกลุ่มใหม่ที่ยังไม่ได้มีการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียนเป็นวันแรกผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ www.konlakhrueng.com หรือจนกว่าจะครบสิทธิ์ 29 ล้านสิทธิ์ โดยประชาชนทั่วไปในกลุ่มนี้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 สำเร็จจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 31 เมษายน 2565 นอกจากนี้โฆษกรัฐบาลยังได้มีการระบุทิ้งท้ายไว้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม โดยโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ถือเป็นโครงการที่ประชาชนพอใจ สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายได้จริง เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนส่งต่อกำลังการซื้อไปยังผู้ประกอบการรายย่อย ให้สามารถมีรายได้จากการขายสินค้าและการบริการอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ผู้ประกอบการไปจนถึงระดับรากฐาน ทั้งนี้จากข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติม สิทธิการลงทะเบียนคนละครึ่งอยู่ที่ประมาณ 500,000 สิทธิ์